สวัสดีค่ะ สตูลน้อยมารายงานตัวค่ะ แอบอยู่ในโอ่งเหรอลูกฮะ แอบอยู่ในโอ่ง แอบใครแอบใคร แอบใคร แอบใคร ดูนะคะ มาแอบเล่นอยู่ในโอ่ง นี่นี่นี่ดูก่อนดูสักก่อนดูสักก่อนแม่โอ้ยไม่เอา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 ลูกสตองนี่แกล้งน้องแรงนะลูกเราเนี่ยเล่นกับน้องแรงค่ะ เล่นแรงเล่นแรง ออกมาลูกออกมา ออกมาเร็วสตูลออกมาลูก เร็ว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  วิ่งเข้าไปเล่นข้างในเห็นพี่ๆเข้าไปเล่นข้างในกันก็อยากจะวิ่งเข้าไปเล่นทางโน้นบ้างค่ะ ดูดูดู <laughs> วิ่งออกมาขนลุกขนพองขนตั้งตะแคงใส่เขา เฮ้เฮ้เฮ้ออกมาลูก อ่ะเร็ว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  ออกมาออกมาออกมาเล่นข้างนอกมา เน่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  เน่ พอวิ่งมาแล้วก็มามุมนี้ค่ะ ดูดูดูสแตมก็จะตะแคงใส่น้อง เห็นพุงป่องๆอย่างนี้วิ่งเก่งมากนะคะ กลุ่มนี้สนุกกันไม่เลิก ดูเด็กๆเล่นกันไปเป็นยาวๆเลยนะคะ จับภาพแทบไม่ทันค่ะกับการวิ่งของเขา วิ่งเร็วมาก ไหนไหนไหนไปทักทายน้องสิลูก ไปทักทายน้องสิทองอินทองอินพี่สตูลมาทักทายไปอีกกรงหนึ่งลูกป่าป่าเดินไปอีกกรงหนึ่ง เดินไปอีกกรงหนึ่งทองอินน่าจะเป็น น้องเล็กสุดค่ะน่าจะเด็กกว่าพวกนี้ แต่ก็คงจะไม่ต่างกันมาก ไปลูกเดินไปอีกหน่อยนึงไปทักทายทองอินเร็ว เร็วๆไม่ให้ทักทายนอกกรงนะไปไป ไปทักทายทองอินนะลูกนะ ทองอินพี่สตูลมาหา ทองอินจะอยู่ในกรงนั้นนะคะ ทองอินอยู่ตรงโน้น อ่ะพี่ทองก้อนเลี้ยงน้องไหมลูก ฮะ พี่ทองก้อนเลี้ยงน้องไหม ไหนไหนไหนเรียกหาทองอินสิลูกทองอิน ทองอินพี่สตูลมาแล้วออกมา ออกมาทักทายกันหน่อยมา เดินสำรวจทางนี้ยังไม่ค่อยคุ้นเคยที่จะมาค่ะ ปกติเขาจะเล่นแต่โซนข้างหน้า อ่ะเดินกลับมาลูกเดินกลับมา เดินกลับมา ไปวิ่งวิ่งเลยวิ่งเลย วิ่งเลยวิ่งเลยไปไป วิ่งไปเลย วันนี้เรามาตามติดสตูลไปยาวๆเลยนะคะ เดี๋ยวแม่กิ่งจะให้ดูไปยาวๆเลยค่ะไม่มีการตัดต่อคลิปเลยค่ะ ดูกับ น้องว่าน้องเป็นยังไงบ้างกับการออกนอกกรงมีความสุขแค่ไหน กลุ่มนั้นก็สนุกสนาน ดูความสนุกสนานไปพร้อมๆกับ สามพี่น้องเขาเลยค่ะ สี่พี่น้อง มาดูจิ๊กโกนะลูกนะจิ๊กโกจิ๊กโกแหล่งใต้ จิ๊กโกออกเที่ยวดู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  <laughs> จิ๊กโกน้อยจิ๊กโกน้อยออกเที่ยว เขาจะรู้นะคะเวลาเห็นพี่ๆเขาเล่นกันเขาก็จะคอยแอบ คอยแอบคอยหลบ เริ่มเริ่มเล่นกีฬานี้กันละ เริ่มเล่นกีฬานี้กันละมวยปั้ม นี่นี่ <laughs> แย่แย่พี่สตาร์ พี่สตาร์ก็มุดออกข้างๆจะเล่นกับเขาพอเขาเขาพุดพอเขาเข้าไปหาในโอ่งจะเล่นกับเขาค่ะดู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  ดูนะคะ เอฟ ซี หลายท่านถามแม่กิ่งว่าถ้าเด็กๆไปอยู่กับแม่เกียงแล้วแม่กิ่งก็คงจะคิดถึงแย่เลยเนี่ยค่ะจะไม่คิดถึงได้ไงดูนะคะ ดูพวกเขาน่ารักสนุกซุกซนกันแบบนี้ เจ๊แม่กิ่งคิดถึงได้ยังไงแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ แม่กิ่งคิดถึงก็เดี๋ยวแม่กิ่งก็ดูคลิปของแม่เกียงเอาก็ได้ เราเลี้ยงเราดูแลกันมาแล้วก็รักและคิดถึงกันหมดค่ะ พวกเขาก็เริ่มเริ่มสนุกเริ่มคุ้นเคยกับบ้านแม่กิ่ง แล้วก็พี่ๆพี่ๆก็เริ่มคุ้นเคยกับน้องเริ่มเล่นกับน้อง พี่พี่ทองอ้นอยากเล่นกับน้องเหรอลูก ฮะ ทองอ้นอยากเล่นกับน้องใช่ไหม คึกจริงๆ คึกจริงๆสนุกจริงๆ การ์ตูนอยู่ไหนอะลูก ฮะ อ่ะแล้วไม่แอบอยู่ตรงนี้ทำไม ฮะ แอบตรงนั้นทำไมอะลูก แอบมุดสงสัยพักยก สงสัยพักยกพักเหนื่อยค่ะ อ่ะส่วนสตองสตองเล่นกีฬา เล่นเดาะบอลดีกว่า ดูนะคะ อืมโหเก่งมากเก่งมาก เก่งมาก เก่งมากเดาะบอลเก่งมากค่ะ ดูนะคะ โอ้โห เนี่ยค่ะต้องมีบอลแบบนี้ให้พวกเขาเล่นกันพวกเขาจะมีความสุขมาก หรือไม่ก็ลูกไข่ค่ะ ตอนนี้บ้านแม่กิ่งก็ฝนตกหนักเลยค่ะ ฝนตกหนักท่ามกลางความอบอุ่นของพี่ทองก้อนใช่ไหมลูก อ่า เนี่ยค่ะบ้านแม่กิ่งก็จะเป็นแบบเนี้ยเด็กๆตระกูลทองก็จะมีความรักความอบอุ่นให้กันตลอด โดยเฉพาะแมวขาวดำของเราเนี่ยค่ะ แมวขาวดำของเรารักกันมากมายทองก้อนรักน้องมาก เลี้ยงน้องแทนแม่ทองอำไพ หอมกันหอมกันแม่ทองมาหอมเด็กน้อยค่ะ ฝนตกแรงมากเลยค่ะ เหนื่อยแล้วเหรอลูก ฮะ แล้วน้องไปไหนเนี่ยสตูลอะ สตูลไปเล่นตรงไหน แม่ก็ว่าสตูลหายไปไหนอุ้ยมามุดใต้นี้เองเหรอลูกฮะ ฮะ มามุดใต้นี้เอง หูไวตาไวนะคะ ดูเท่าที่ดูเนี่ยหูไวตาไวมาก อุ้ย ปิ้มปิ้มเลยแม่ ปิ้มปิ้มเลย อุ้ยหางปิด ดีใจดีใจ อยู่ท่ามกลางพี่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 ๆลุมล้อมเยอะ ทั้งสตูลสตาพากันไปมุดอยู่ใต้ ใต้ชั้นนี่ค่ะ ส่วนสตอง สตองของเราก็สนุกได้ตลอด แมวน้อยของเราที่ร้องเนี่ยไม่ใช่อะไรนะคะคืออยากออกจากกรงค่ะ อ๋ออ้อนอะไรแม่ลูก เล่นเล่นเล่น ทองไพลินเห็นสตองเล่นมั่งก็อยากเล่นมั่ง ดูนะคะ เด็กๆพากันเล่น เล่นของเล่นกัน ส่วนสตูลน้อยของเราน่าสงสารไปนอนอยู่มุมนั้นค่ะ โอ้ ใครแกล้งน้องใครแกล้งน้องทองพูนเหรอลูก วันนี้แม่กิ่งเอาคอล่าออกให้ทองพูนแล้วนะคะ ดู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 จะกระโดนหาใครกระโจนหาทองอ้น หนุ่มสุดหล่อของเราคนหนึ่งค่ะทองพูน มามุมนี้ละมามุมนี้ละ ตามตามตาม โอ้ยอะไรลูกเสียงดังโคมคามกันพวกเราเนี่ยฮะ แล้วใครมาเล่นหัวแม่แม่กิ่งนั่งไม่ได้เลยนะเด็กๆชอบมาเล่นหัวแม่กิ่งค่ะ ลูกๆบ้านนี้ เห็นแม่เป็นทาสจริงๆเลยค่ะ ยิ่งพี่ๆคึกคักสนุกสนานกันน้องเล็กน้องเล็กทองอินก็ยิ่งอยากจะออกกรง อยากมาเล่นกับเขา เดี๋ยวแม่กิ่งรอดูอีกสักสองสามวันก่อนค่ะถึงจะให้ออก ทองหยิบทองหยอดค่ะสองพี่น้อง อันนี้ก็คือจะแม่ทองมา แม่ทองมากับสาวน้อยทองจันทร์สาวเสียงหวานประจำบ้าน อ้อนแม่ได้ตลอดเขาอะ ตอนนี้เหมือนจะเหมือนจะประมาณว่าสี่กุมารน้อย จากแดนใต้ชักเริ่มเหนื่อย เริ่มเหนื่อยแต่ตอนพี่ๆชักออกจะเริ่มมาเล่นแทนค่ะ ออกมาสวนสนามแทน จะมีก็แต่สตรองนั่นแหละยังเหนื่อยไม่เป็น ยังเล่นคึกคักคึกคักกับพี่เขาได้ตลอดอยู่ ไหนไหนเหนื่อยยังลูกฮะ สตูลเหนื่อยแล้วใช่ไหม เล่นเหนื่อยแล้วก็ต้องเข้ากรงแล้วนะลูกนะ เล่นเหนื่อยแล้วเข้ากรงแล้ว ไปเด็กๆเข้ากรงไปลูกไปไป เข้ากรงไปพักผ่อนก่อนนะแล้วค่อยออกมาเล่นกันใหม่นะ เดี๋ยวแม่กิ่งต้องเอาเด็กๆเข้ากรงแล้วค่ะ เพราะว่า เขาเล่นกันนานแล้ววันนี้เดี๋ยวค่อยให้เขาออกมาเล่นใหม่ช่วง เย็นๆค่ะ งั้นแค่นี้ก่อนนะคะขอบพระคุณที่รับดูรับชมเด็กๆนะคะ ยังไงแม่กิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด ซับสไครบ์ แล้วก็ดูโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ หรือกดขอบคุณเป็นค่าขนมค่าอาหารให้เด็กๆได้ค่ะ ขอบพระคุณค่ะ